สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องไรติ๊ดเพลินพุงก็มีเมนูอาหารเหนือ เมนูใหม่มาฝากนะคะ ก็คือยำไก่นะคะ ปกติวันนี้ค่ะ ไปเที่ยวบ้านพี่สาวอะค่ะ เจอหัวปีห้อย <laughs> ตั้งสองต้นนะคะห้อยตองแต่งอยู่ก็เลยคิดถึงยำไก่วันนี้อย่างนั้นก็คือทำยำไก่กินดีกว่า มันก็จะมีส่วนประกอบดังนี้นะคะ ก็จะมีข่าหั่นแว่น10ชิ้นนะคะ แล้วก็ ตะไคร้ค่ะ ทุบบ3ต้นนะคะ แล้วก็หั่น แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ฉีก เอาแต่ใบนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวค่ะ 2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วอีกพระเอกของเรานะคะ ก็คือไก่นะคะ จะเป็นไก่พันธุ์หรือไก่บ้านก็ได้นะคะ ถ้าไก่บ้านก็ยิ่งจะอร่อยนะคะ พอดีไก่ไปตลาดวันนี้ไม่มีไก่บ้าน แล้วก็มีหัวปีนะคะ หัวปีกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็มีกะปิหรือเคยค่ะ พริกแกงสำเร็จรูปนะคะ ของกลุ่มแม่บ้านทางพะเยาค่ะ หอมแดงค่ะ อันนี้ล้างให้สะอาดปอกแล้วก็ล้างสะอาดนะคะ แล้วก็มีต้นหอมผักชี แล้วก็ผักแพรวนะคะ เริ่มต้นที่เรานำข่า ที่เราหั่นแว่นนะคะ ตะไคร้ ที่เราทุบไว้ แล้วก็ใบมะกรูด ที่เราฉีกไว้นะคะ แล้วก็เกลือค่ะ นำแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะนำ5อย่างนี้นะคะ มา ต้มรวมกับไก่ แล้วก็หัวปีอะค่ะนำ6อย่างที่ผ่านมานะคะ ที่ไล่มาไปต้มในน้ำเดือด รวมกันไว้นะคะ ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด เกลือซีอิ๊วขาว หัวปีไก่นะคะ ต้มรวมกันแล้วไว้แล้วคืออันนี้ก็คือเป็นไก่หัวปีที่ต้มกับตับไก่ที่ต้มแล้วอะค่ะ เราก็มาผึ่งให้มัน เย็นก่อนนะคะ แล้วก็นำหัวปีมาหั่นเป็นเส้นๆนะคะ อันนี้พอดีชอบกินหัวปีอะค่ะ ก็เลยใส่เยอะหน่อย2หัว หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็มี นำไก่มาฉีกเป็นเส้นๆนะคะ เพราะว่าจะได้ ทานง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเราทานเป็นน่องๆก็ทานยากไป แล้วก็มาพริกแกงนะคะ มันก็จะมีกะปิ หรือเคยค่ะ แล้วก็พริกแกง หอมแดง แล้วก็หอมแดงนะคะ เราก็มาโขลกรวมกันนะคะนำมาโขลกรวมกัน แล้วก็ กับตับไก่ตัวนี้ค่ะนำมาโขลกรวมกัน แต่เราเอาพริกแกงหอมแดงกระเทียมเนี่ยค่ะ โขลกรวมกันก่อนนะคะ ถึงจะมาใส่ตับไก่ไปโขลกเพิ่มความเข้มข้นและรสชาติเข้าไปอะค่ะ น้ำมันจะได้ข้นด้วยอะค่ะ เมื่อเราโขลกรวมกันแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำไปคั่วไฟกลางค่ะ ในกระทะตั้งไฟกลางคั่วให้หอมเลยนะคะคั่วให้หอมคั่ว คนไปเรื่อยๆนะค่อยหอมแล้วเราก็ใส่ไก่ที่เราฉีกไว้อะค่ะ มาคลุกเคล้าคั่วไปด้วยกัน แล้วก็หัวปีคั่วรวมกันนะคะ เสร็จแล้ว เมื่อคั่วรวมกันได้หอมให้ได้ที่แล้วค่ะ เราก็ไปเทใส่น้ำซุปที่เราได้ต้มน้ำซุปไปก่อนหน้านั้น ที่เราใช้ต้มไก่หัวปี กับตับไก่กับตัวนี้ค่ะ ต้มที่ต้มไว้เราก็เทลงไปในน้ำซุปตัวนี้นะคะ เราค่อย ปรุงชิมรสชาติแล้วก็โอเคแล้วก็ใส่ ผักหอมผักแพรวผักชีต้นหอมที่เราหั่นหยาบไว้อะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะคือยำไก่สำเร็จรูปใส่ชามพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ เป็นยังไงคะ มันน่าอร่อยมากเลยนะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ ยำไก่อาหารทางภาคเหนือ ฝากช่องด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ช่องด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครจะทานเมนูอะไร อยากติชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทานเผื่อนะคะเพื่อนๆ วันนี้ช่องไรติ๊ดเพลินพุงก็ มีแค่นี้ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ยำไก่ อาหารเหนือค่ะ